สบายดี สบายดีตอนเช้า สบายดีเด้อมาทุกคน มาพบพ้อกับช่องมิ้นอินดี้ ตื่นเช้ามาอาบน้ำอาบในแต่งตัวเฮียบห้อยแล้วจ้า มาชมเจ้า เจ้าว่าคอยสิเฮ็ดหยังกิน ต้มกระดูกงัว มาเบิ่งนำกัน กระดูกงัวตั้งแต่ตะคอยขาบางเดือนหลังพุ่นละ แม่เขาเฮ็ดแห้งเมียนก็เลยสิเอามาต้ม เอามาต้มมาสิพากันแกงใส่ขี้เหล็ก นี่ผักขี้เหล็กแต่คอยอะนะไปหามือก่อนนะเด็ดมาแหละ ต้มเหี่ยมห่ออะไร อันนี้เขาตำใส่ข้าวเบื่อใส่หมักเพชรเหี่ยมห่ออะไรเด้อ มื้อนี้แกงบ่มียำในนาง แกงใส่น้ำละละแล้วก็แกงใส่กระดูกงัวนี่ละ จังหน่อยว่าสิพากันแกง ให้กระดูกงัวมันนิ่มให้มันเปื่อยก่อนจักหน่อย ก็จังสิมาแกง แกงก็บ่ได้แกงใส่หยังหลายดอกสิเจ้า ใส่กระดูกงัว ใส่หัวผักบัว แล้วก็ใส่ผักนางตู่ ผักนางตู่ สดกินฮ้อนๆ มื้อนี้อากาศเย็น มื้อนี้อากาศลมมาเย็นสบายเลยมื้อนี้ค่ะ แปลกแปลกมื้อวานนี่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนตับอยากแตก มามื้อนี้อากาศเย็นวอยๆ อากาศนี่ก็เปลี่ยนไวๆคือนิสัยคนเลย <laughs> มาชมจะมา จักหน่อยจะสิมาแกง ให้น้ำแห้งก่อนจักหน่อยหนึ่ง แกงแซ่บ
เขาคือนี่แม่พญาเด้อท้องมันจะเจ้า
ๆนี่ค่อยล่างเลยผักอีตู่แม่ค่อยเอาเบี้ยผักอีตู่มาปลูก บ่มันแหน่อะไรจะสิแกง แกงบ่ได้หลายดอกสมเจ้าเอ้ย ขี้เหล็กปั้นเดียว ค่อยเก็บมาหน่อยหนึ่ง เก็บมาแล้วก็ค่อยหูดใส่หม้อแม่เขาเป็นคนต้ม อันนี้ตำใส่ข้าวเบื่อเหี่ยมห้อยละ
ใส่บ่ทัน
เดี๋ยวเราสิมาแกง
เผื่อ
มามาคุณเจ้ามา ขอสิตักอะไรขี้เหล็ก นี่ ตักขี้เหล็กใส่เลยนะ
เป็นงัวใส่แล้วบ่
โอ้ขี้เหล็กข้าวเบื่อสุกโคน ว่าเสียงกับโก้พี่น้อง พอล้นใส่กันเลยนี่
นี่เชื่อเรา
เอาลัวเอาลัวเลย ไปบีบเอาน้ำมาใส่โคกก่อน ล้างโคกก่อน
ตั้งบ่ได้บ่
บ่ถ่ายลงจะเห็นถ่ายหมด
โอ้ยถ่านได้ใส่อีกได้นี่
จับไปนี่แล้วก็คือเงียงสลังไงเป็น
เอาถ่านมาใส่บ่ ถ่านข้าวโพด
ລ້າງຄົກກ່ອນເດີເຈົ້າ. ໄດ້ຍິນບໍ່ສຽງເຂົາລົງເພງເລງ ສຽງເພງ?
ມາ ເຂົາຊິລ້າງໃຫ້.
ເຂົາເປີດອັນນະເພງຢູ່ວັດຈຸມເຈົ້າ ໂທລະໂຄ່ງ. ມື້ນີ້ວັນທິດເຂົາເຮັດວຽກລວມໄດ໋. ໂອ້ຍ ນ້ຳຫຼາຍໂພດ. ຂະລົນ ຂະລົນຈ້າ. ແກມໃສ່ຢານາງແຮງຊິແຊບກວ່ານີ້. ຈະໄດ້ບໍ່ມີອັນຢານາງ.
ດຽວໃສ່ເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນສຸມເຈົ້າຂຽວໆ ເປັນຕາແຊບບໍ່? ອຸ້ຍ ເຂົ້າໜຽວໆເນາະ ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າເຢັນ. ແກງຂີ້ເຫຼັກ ບ້ານຂ້ອຍເອີ້ນແກງຜັກຂີ້ເຫຼັກເດີ. ຢູ່ວັດບ້ານຂ້ອຍເປີດໂທລະໂຄ່ງ ມື້ນີ້ເປັນວັນທິດ ເຂົາເຮັດວຽກລວມເຈົ້າ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ລົງ. ຂ້ອຍຕື່ມຖ່ານຈະມາແຮງແຕ່ບັດນີ້. ໃສ່ປາແດກ ໃສ່ແປ້ງນົວ ໃສ່ເກືອຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ມັນຖືກຖ່ານເປັນໄມ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນລຸກຄືພື້ນ.
ຈະມີຫອຍໃສ່ໃຫ້ແຊບ.
ອຸ້ຍ ອັນນີ້ກໍແຊບຄືກັນ.
ໄຟແຮງແລ້ວໄປທາງໃໝ່ໄດ້ແກງຂີ້ເຫຼັກແຕ່. ເບິ່ງຊິຄີບອອກອີກກ່ອນ.
ມັນເປັນອະໄລ?
ມາ ມາ ປ່ຽນກັນຂະລົນໃຫ້ສາວນັອດຂະລົນບາດນີ້. ໄຟມັນແຮງເດ້ ແຄ່ບໍ່ຂະລົນແລ້ວມັນຊິຕິດໝໍ້ແລ້ວກິນບໍ່ແຊບ. ໄປເອົາຫົວຜັກບົວລົງກິນ.
ຖ່ານຂີ້ເຜົາ. ໃສ່ບໍ່ຜັກ?
ບໍ່ ກໍຊິປົງ ກໍຈັ່ງໃສ່ ເພາະຜັກບົວຍັງບໍ່ທັນສຸກ. ແຕ່ນີ້ລະໄຟແຮງແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ມັກ ເຈົ້າ ມັນແຕກ ບັດນີ້ລະມັນພົ້ງໃສ່ມືແລ້ວມັນເຈັບ. ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍຊື້ຜັກອີ່ຕູລົງລະ ສຸກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ປົງໆຈ້າ ໃຜຢາກກໍກິນບັດນີ້ແລ້ວລະ. ຂ້ອຍຍັງບໍ່ທັນຢາກ ຈັກໜ້ອຍພຸ້ນແຫຼະຂ້ອຍຈັ່ງຊິກິນ. ຝາກກົດໄລກົດຄອມເມັນຊ່ອງມິນອິນดี้ແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຕອນ 11 ໂມງເຈົ້າ. ແກງຂີ້ເຫຼັກກໍສຸກແລ້ວ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ຢາກ. ບອກເອື້ອຍນົກເພິ່ນກິນໂລດ ຍັງບໍ່ຢາກທາງນີ້ຮະ. ມາ ມາກິນແກງຂີ້ເຫຼັກນຳກັນເດີ.
ມາແມ່ນະ.
อะไร อะไร
มาฮอดแล้วสุขเจ้าหลังจากเอื้อนกแล้วกินข้าวแล้วก็พาเด็กๆมาลิ้นสวนอ่ะนะ สวรรค์พรามบะ เอาเด็กๆกะ อีนางอย่าไปตากแดดนะเขามาห่มไปลูก ใครแต่ว่าอยู่นี่ห่มสุขเจ้า เออ ย้ำออกไปพูดพัดแดดได้อยู่ในบ่เย็นแล้วเพิ่นเปิดแอร์ กังหันใหญ่สุด ไทย อีนางอย่าออกแดดลูก นางเอ้ย อ้าฮ้อนแดดสักเจ้า ใส่หมวกเนี่ยนาง ใส่หมวกเนี่ยลูกมันแดดใส่หมวกเนี่ย เด็กๆมวน
เกิน
<laughs> นางอย่าตากแดดไปนางเขาห่มแม่
สนุก
ใครแต่ว่าอยู่นี่มีห่มไม้เห็นเจ้าว่าข้างๆเนี่ยมันละเย็น
แม่ถ่ายเขาแน่
ระวังลูกเอากดลง เอากดตะลุดลง ให้น้องลงก่อนได้จะฟ้าให้น้องลงก่อน
จะรู้
ว้าเดี๋ยวน้องยังลงเป็นอย่าฟ้าอย่าฟ้าให้น้องลงก่อนเออ ลงมาเอ้ย
วัดเกิดไว้ นั่งเลยค่ะ อะลังอะลัง คุณมุกล้า นั่งลงนั่งลง เป็นบ่เป็นบ่อ่ะนั่งลงมิ้นมิ้นมิ้น
โอ้
แล้วหนาลงลูกหนาลง
หิวข้าวดิ ป้อนอ้วมากินนี่บ่กิน อย่ามาไฮโซบัดนี้หิวข้าวดิ จะหน่อยแม่สั่งน้ำปั่นให้กินแล้วจะหน่อย เอาไปลิ้นก็โลด หัวใหญ่ได้ลูกขอจิเจ้าป้อนข้าวกินนี่บ่กิน มาเงินมันสิเหียนะ จะได้ซื้อน้ำปั่นชาเขียวกินเนาะ
อยากกินโกโก้
โกโก้ปั่น
แม่เขาอยากซื้อแล้ว
เกิดจะป้าใส่ลูก
นู่นนะ
แต่จะเอาหยังเจ้า
เอาน้ำปั่นยังก็ได้
เออจะลิ้นอยู่นี่แหละจะนำแม่เอามาให้โกโก้บ่ให้
เอออยากซื้อเอง
เกิบเกิบ
เขาอยากซื้อเอง
เกิบเจ้าอยู่ใส
เขาจะลิ้นจะได้เด้อ
เออเล่นอยู่นั่นล่ะ ພາເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ເຈົ້າ ຊິເຂົ້າໄປຊື້ນ້ຳປັ່ນໃຫ້ລູກກ່ອນ. ວິວທາງໜ້າ ເບິ່ງນ້ອງແດ່ເດີ ໂອເອ ເບິ່ງນ້ອງແດ່ເດີ. ຕອນນີ້ກໍຈັກໂມງເຈົ້າ 11 ໂມງໄດ໋ ຫາກພາເດັກນ້ອຍມາຊື່ໆ ຖ້າມັນບົດກໍຄືຊິ 4-5 ໂມງພຸ້ນ ກໍເລີຍພາເດັກນ້ອຍມາ. ໄປ ເຮົາຊິໄປຊື້ນ້ຳປັ່ນ. ເຂົ້າມາໃນເຢັນໄດ້ເຈົ້າ. ໂກໂກ້ປັ່ນນີ້
ໂກໂກ້ປັ່ນ
ມີຈອກກາງບໍ່ ຫຼືມີແຕ່ຈອກນັ້ນໃດ?
ມີແຕ່ຈອກໄຊດຽວ.
ຮະ?
ມີແຕ່ໄຊດຽວ.
ໄຊສ່ຳໃດນະ? ເອົາໄຊນີ້ກໍໄດ້. ເອົາອັນນັ້ນ ສະຕໍເບີຣີປັ່ນນີ້ບໍ່?
ໂກໂກ້ປັ່ນ.
ສະຕໍເບີຣີປັ່ນ. ຮ້ອນເຈົ້າເອີຍ ຂີ້ຄ້ານຂ້ອຍນະ ພາລູກມາຊື່ໆ ກະເທີນມັນໃກ້ໆນີ້ ກໍເລີຍພາກັນຂີ່ລົດຈັກພາລູກມາ. ຂ້ອຍເຄີຍຖ່າຍໃຫ້ຊຸມເຈົ້າເບິ່ງລະຊຸດກ່ອນພຸ້ນ ມັນແດດລະຂ້ອຍມຸນມັດໂລດຂ້ອຍນະ. ໃຄແຕ່ວ່າມີລົມເດ້ມື້ນີ້ຫະ ລົມແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ ແຕ່ວ່າສວຍມາກໍຍັງແດດຄືເກົ່າ. ຊິໃຫ້ເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນຈັກຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຊິພາກັນເມືອ ຊິໄປນາບັດນີ້ຫະ. ນ້ອງເຂົາໄປນາ ເຂົາໄປສອນກຸ້ງສອນປາຊິວຢູ່ນາພຸ້ນ ວ່າຊິອອກໄປຕາມຫຼັງ. ສັ່ງໄປແລ້ວສອງຈອກ ທິບນ້ອຍຈອກໜຶ່ງ ເຄວິນຈອກໜຶ່ງ. ດຽວຈັກໜ້ອຍເພິ່ນແລ້ວເພິ່ນກໍເອີ້ນ ເຮົາຈັ່ງຊິໄປເອົາ. ພາເດັກໆເຂົ້າມາຢູ່ໃນແລ້ວເຈົ້າ ຢູ່ນີ້ມັນບໍ່ຮ້ອນປານໃດ ຢູ່ໃນມັນ ຢູ່ນອກມັນຮ້ອນ. ກິນໂກໂກ້ ກິນນ້ຳປັ່ນຈອກບັກໃຫຍ່ ຂ້ອຍຍັງກິນບໍ່ໝົດອັນຮະ. ໂອ້ ພອຍໃສເອີນະ ໄດ້ຂະໜົມອົມຄົນລະອັນນີ້ແຫຼະ. ພອຍໃສກະ ເອື້ອຍກະເບິ່ງແມ່ຊີມດູແຊບບໍ່ລູກ? ເບິ່ງຊີມເບິ່ງນ້ຳປັ່ນກ່ອນຊຸມເຈົ້າ. ມາຊຸດກ່ອນກໍກິນແຕ່ຊາຂຽວໄປ. ໄປຍ່າງໆ ຊິພາເດັກນ້ອຍຍ່າງລົງໄປເບິ່ງສັດທາງລຸ່ມກ່ອນຊຸມເຈົ້າ. ແລ້ວກໍຊິພາເດັກນ້ອຍເມືອ ຊິໄປນາຕໍ່ບັດນີ້. ແດດ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ໃສ່ຮອດໝວກເລີຍ ອ້າຍກະ
ເຮົາໃສ່ຮອດໝວກ
ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຫາໝວກໃຫ້ເລີຍນະ.
ແມ່ ແມ່ມາ.
<laughs> ຂີ້ດື້ໃຫຍ່ເດ້. ລົມເຢັນຢູ່ ແຕ່ວ່າແດດແຮງແທ້ໆ.
ເມື່ອຍ
ແລ້ວເຂົ້າໄປຍ່າງ.
นี่แผนที่ แผนที่โอ้มีนกยูงว่านางโอ้ยนกยูงในใจ นี่น้ำตกอยู่ในบางใดน้ำตก ฮะ เฮือนกลางน้ำเกลือปลาครับ นี่ชิมเจ้า มันมีน้ำตกอยู่บางใดนี่ นี่
แม่มีกระต่าย
นี่ออกมานี่เขากำลังออกมาแต่จุดนี่จุดอะนะกังหันนี่ ออกมาตะลีโสดลงมานี่
แม่เห็นกระต่าย
ทางเขาบังลุด โอ้มีจุดเก็บปี้ แล้วก็ผ่านนกกระจอกกระต่ายพูดลงไปลงไปไปสิย่างไป
ปีไฟ โอ้โห
ไป โอ้มีรถได้ไฟสิขับรถเป็ด
เอา ขับเป็น
ขับรถเป็นบ่ลูก
อยากขี่รถ
ฮะ โอ้เพิ่นบ่ได้ให้ขี่ได้ลูก ขับบ่ได้เป็นนาย <laughs> มีคนขับได้นาง
แม่ชื่อแครอท
โอ้ยบ่เบิ่งแม่เบิ่งก่อนเท่าไรล่ะแครอทนะ
10,000
10,000มะกล้วยก็มีซุมเจ้านี่อาหารนกอาหารสัตว์
แม่เขาเหมื่อยถือ ไอ้เควิน
ใส่กระตาเอา
เอาอันนี้
เอาอันเดียวไหม่ลูกจะสิเอาหลายอันอะไร
อยากสองอัน เอาอย่าง
ใส่กระตาจ้ะฮะลูก นี่โป้งใส่กระตานี่ นี่ นะเป็นจักซิบแล้วบัดนี้
โดย
นี่น้อยบ่ได้เสียติ
เป็นนายคนละ5,000
บ่
แม่อยากคือปลา ปลา ปลา
น้อยๆนะบ่ก็บ่รู้บ่นี่นะ
บ่ได้เอา
มันเอาบ่ เฮาสิเข้าไปอะไรเกลืออาหารสัตว์ได้ผู้ใหญ่ผู้ละ10,000เด็กน้อยผู้ละ5,000เขาเก็บนะ
จะให้ที่ของใหญ่
ไล่มา ถือเราได้เควิน
เอ้ยเด็ก
เควินก็ได้มากล้วยไปป้อนสัตว์น้ำทิพย์ก็ได้แครอทก็มากล้วยโห กระถุงละ10,000นะแนวอันน่ะเกลือสัตว์กะ
โอ้นางสนใจแต่นี่เด้
บอลลิน รถนะแค่มาจากได้ก็คันละ60รถอะไรแบบเขาขับแบบรถสกูตเตอร์เนี่ย โอ้ได้ยินว่าเจ้าเสียงนก
ทำอะไรนกแก้ว
โอ้ เสียงนก ไอ้นางบ่แล่นลูก โอ้ไข่นกกระจอกเพิ่นก็ขายด้วยสิเจ้า
ไก่นกกระจอก
ฮะ ว้าวไข่นกกระจอกเอ้าผมบ่เคยเห็นจักเทื่อ หนูบักใหญ่จุเจ้า เนาะหน่วย300,000หน่วย300,000โอ้กำปั้นนางแท้กำปั้นดูลูกกำปั้นบ่ กำได้ว้าวจ้ะหน่วยใหญ่ดิไปไปเหม็นเหม็นคือเหม็นเนาะมันหนาวป่ะจ๊ะ ไปไปไปเบิ่งนกกระจอกเทพ
นกกระจอก แม่มันอยากกินข้าว
อย่างแม่ไปให้กระต่ายพ่อลูกไปเจอกระต่ายเด้อ
แม่ถือแน่ ถือแน่แม่
เจ้ายืนเนี่ยมันเป็นบ่
เป็น
นี่ได้หนกลูกเอา
ย่านเด้สัมผัสสี
นี่นะ ใช้กระต่ายเด้
ไก่
ไก่ตอกไก่ตอกก็มีครบเจ้า ไปไป
กระต่ายให้เรา เจ้ากุ้ง
เอาอีนางจกเอา พี่น้องเขาจะ
เอาอะไร
พี่น้องเขาจะเกลือกระต่าย โอ้ยเนี่ย
นั่นน่ะ มาเรียกกระต่าย
เกลือลูกเกลือ เกลือลูก เกลือรถเกลือรถ
ให้เรามาแล้วน้องกระต่ายให้เรามาแล้ว
ให้อ้ายนี่ลูกให้อ้ายนี่
เฮ้ยมันนี่ก็มี
โอ้ยสมาให้น้อยแท้ อันหนึ่งแล้วก็ไปบะนี่ ให้หลายต้นนะลูกอ้ายมากวนเจ้าสิไปให้ยังอันนี้ให้นกกระจอกบ่ เออเอามาอีก ของน้อง
ยังมาม่าอยู่สองคนสามคน
เอาให้ไก่นะ อ้ายไปเปลี่ยนเอาที่สับไปเอาเปลี่ยนเอาแครอทไป มาจอกน้ำนะเจ้าสิไปเปลี่ยนนะบ่ ไปบ่
มาเปลี่ยนนะ
จะอันนั้นนกกระจอกน้อยเห็นลูกทิ่มเขาให้มันเด้อเจ้าจะเอามือได้ บ่มีไม้ เออ ให้อันไหนนกยุงอันนี้มันก็ตอดกินได้คือกันนะ
แม่เขาจะไปป่วนกระต่าย
เอา น้ำทิพย์แล้วโง่ไปโง่มาอยู่โอ๊ย วินหัวนั่น
ไม่อยากหานกแก้ว
นกแก้ว
แต่ว่ากระต่าย กระต่าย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  ไม่อยากหานกแก้วบ่มีนะ ไม่อยากเปลี่ยนแครอท
อาจารย์ก็ไปเปลี่ยนนะไป
สำหรับ
เปลี่ยน คอยคอยอย่าแล่นป้าถ่ายนี่เด้อ ไปเปลี่ยนเอาแครอท
ยำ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  ไม่เอา ไม่เอา แครอทมาแล้วกาวกระต่ายยำยำยำ
ใครแต่มันห่มอยู่นี่จุมเจ้าเอ้ยเดี๋ยวสิย่างเข้าไปในเพิ่นเด้อแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเมื่อยแล้ว นั่งก่อน บรรยากาศก็ร่มรื่นอยู่ชุมเจ้าพี่น้องปลาพักกันย่างมาหนองปลาเกลือปลา ทีมนอนลอลีลาผู้ไปพุ่นแหละ ไปมาไปมาอยู่ข่อยเมื่อยเขาเลยนั่งถาเขาอยู่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เนี่ยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าชุมเจ้าคลิปนี้ลาไปก่อนเมื่อยหลายเมื่อยหลาย